ครับวันนี้เรามาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับก็อันบทที่สามนี่ได้ไปสองตอนแล้วนะครับ <laughs> ก็หลังจากพระสรณีเพิ่นปิกมาเมืองปาราณสีแล้วนะครับ พญาปาราณสีเพิ่นก็ทำทุกสุขทิพย์ให้หุย <laughs> ห้องกันนะครับมาก็ปะ วันนี้ก็อัน แม่เพิ่นก็จะอู้แล้วนะครับวันนี้ก็เอามาเอามาละมาดูข้าวต่อนะครับเห็นไหม ครับก่อนที่เราเรื่องข้าวต่อนั่นเรามากอยลักษณะการเขียนข้าวของเพิ่นนี่ก่อนนะครับเห็นไหม อันข้าวโบราณนะเพิ่นมีหลักการเขียนของเพิ่นนะครับเห็นไหมก็คือ เจ็ดตัวติ้วสามตัวเหลวบาทหลังบาทหน้าเห็นไหมมันก็อย่างนั้นเห็นไหมมันก็จะทำให้บาทหนึ่งเออวรรคหนึ่งกับวรรคสามเนี่ยมันเป็นจะสามกำเป็นส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมโอเคนะครับ อย่างใหญ่มันน้ำเนตรหน้า <laughs> น้ำเนตรหน้าสามกำเห็นไหม ถ้ามัน อธิบายความบ่ชัดเนาะประกาศอนุโลมว่าเป็นสี่ได้อย่างพระสรณี <laughs> แล้วเล่ายักตุกเนี่ยนะตีป่าดงเนี่ยส่วนใหญ่วันนี้มีสี่กำนับพ่อง <laughs> อันปิก <coughs> โทษ ปิกคืนมาสามกำเลยมามันเน้นนะมันเป็นสามกำก่อนนะครับ ถ้ามันอธิบายความมาชัดก็เอาเพื่อเป็นสี่กำได้เออโอเคนะมันก็เหมือนอันก่อนแปดตลาดนะครับในภาคกลางอ่ะ เปิ้นว่าหนึ่งบาทมันมีอยู่แปดกำเออเห็นไหมเออเข้าอันก่อนแปดเลย <laughs> ถ้าอันนี้อธิบายความมาชัดปกติอนุโลมมันเป็นเก้ากำได้อ่าโอเคนะครับมันก็เป็นเดียวคล้ายๆกันนะครับไหมครับวันนี้เรามา กอยอันสันตลักษณ์เลยนะครับเห็นไหมมา อันสันตลักษณ์นะข้าวปกติแล้วมันจะมีอยู่หนึ่งบทนะมันจะมีอยู่สามบาทนะครับบาทหนึ่ง บาทสองบาทสามเห็นไหมโอเค <laughs> อันนี้คือข้าวปกตินะครับ แต่ถ้าเราเอาบาทหนึ่งกับบาทสามเนี่ยไปยุบรวมกัน <laughs> มันก็เลยเหลือสองบาท เออมันเป็นข้าวยุบรวมบาทใช่ไหมโอเคนะไอ้บทนั้นมันก็จะเหลืออยู่สองบาท <laughs> โอเคนะมันเมื่อเราก็หันในเตื้องนะครับเห็นไหม อ่าโอเคนะครับ หนึ่งบาทนะมันจะมีอยู่สี่วรรคนะครับหนึ่งสองสามสี่อ่ะแต่ละบาทแต่ละบาทมันจะมีอยู่สี่วรรคนะครับเห็นไหมอ่า กำใต้วรรคนะครับเปิ้นจะกำหนดเสียงไว้ฮื้อนะครับมันจะเขียนกันไปเลย <laughs> ลงเสียงไปเลยก็ไม่ได้ไม่ใช่นะครับเห็นไหม ครับวันนี้ทำมาไล่กวายเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยโอเคนะครับมาอัน ไล่ไปเลยนะครับ วรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยอันเปิ้นบอกว่าลงเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้เออนี่เออเป็นเสียงสามัญครับโอเคครับ วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงอ่า ตีนะครับเห็นไหมตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้เออฮักเออเป็นเสียงตีสั้นครับโอเคนะอันใต้ วรรคที่หนึ่ง ของบาทที่สองนี่ตุ๊กก็ตีสั้นเหมือนกันโอเคนะไงมา ใต้อันอันของบาท วรรคที่สี่ของบาทอัน ที่สามเนี่ยซ้ำเห็นไหมอ่าซ้ำ เป็นเสียงตียาวนะซ้ำเห็นไหมเสียงตีซ้ำอ่า อ่าเห็นไหมเสียงตีมันหนึ่งบาทเนี่ยมันมีสามตีนะครับมันจะมีท้ายวรรคอ่ะท้ายวรรคมันมีสามตีกลางกลางวรรคนั้นมันก็แล้วแต่ก็แล้วแต่มันจะจังหวะมันจะมีนะครับเห็นไหม แต่อันท้ายวรรคน่ะท้ายวรรคมันจะมีอยู่สามตีตัวอี้นะก็เห็นไหมอ่าการนับเสียงตีน่ะ อ่าท่านต้องนับแบบมันเป็นเสียงไตยวนจังไหมนะก็ไม่ใช่เอาเสียงอันไตลือมาโปนนะครับอย่างเช่นคำอันเนี้ยนะครับ เขาเอามาใส่ชอบเอามาใส่แต่เนี่ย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 อ่าเอออันนี้มันหายไปเนาะโอเค เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อ เออเดี๋ยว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  เออเออโทษทีโทษที โอเคนะครับ เนี่ยอัน อ่า เนี่ยกำกำเนี่ยเขาชอบเอามาใส่แต่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม คำว่าเนี่ยอัน ภาษาไทยเปิ้นออกเสียงหมดนะครับเสียงเอก แต่ยวนเชียงใหม่เปิ้นออกเสียงจัตวานะครับมาเนี่ย เนี่ยหมดเสียงหมดซอยเนี่ยแต่ยวนเชียงใหม่นะ ถ้าไตลือกับไตยองเปิ้นเปิ้นจะออกเป็นเสียงตีนะครับเห็นไหม หมดเสียงหมดซอยหมดเสียงหมดซอยแล้วจะเอาหมดอย่างเงี้ยมาแปะใจฮักเนี่ย ไม่ใช่ครับไม่ใช่เออมันมันมันไม่ได้แล้วครับมันจะท่านจะเอาเสียงอันของไตลือมายุ่งแล้วเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นฉันทลักษณ์ของไตยวนเชียงใหม่นะครับเห็นไหม เออเห็นไหมอันเนี้ยถ้าท่านจะเอามาถามถ้าจะเอามาใส่ท่านเราไปถามภาษาไทยก่อนเลยโดยเฉพาะด็อกเตอร์อันอันอักษรศาสตร์นะมันบอกว่าอันนี้เป็นเสียงตีก็ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย หมดเนี่ยเออโอเคนะถ้าเพื่อนอัน ด็อกเตอร์เพิ่นว่าผมก็ยอมนะครับโอเคนะอันเนี้ยเดี๋ยวนี้อย่างนี้ได้กันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมอดอเนี่ยมดเอออันนี้เสียงตีครับเนี่ยมดฮักมดฮักโอเคนะครับ เอาละสรุปแล้วนะครับเห็นไหมท่านไม่ต้องเอาอันเสียง อัน ของไตอัน เสียงของไตอันไตลือนะครับมามายุ่งนะครับมายุ่งกับอันอ่า มายุ่งกับอันอันข้าวนะครับข้าวอันนี้มันเป็นฉันทลักษณ์ของไตยวนเชียงใหม่นะครับ การนับเสียงตีนั้นจะต้องนับมาแบบเสียงไตตีไตยวนเชียงใหม่เท่านั้นนะครับฮักตุกนะโอเคนะครับเห็นไหม เอาละต่อไปวรรคที่สามเมื่อลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเอาแล้วเอ๊ะมันเป็นยังไงโทพิเศษโทเมืองเนี่ย น่า ก้า โอเคนะเห็นไหมอ่า มันเป็นอย่างหน้าก้ามันเป็นอย่างมัน สูงกว่า อันโทไทยไปครึ่งเสียงนะครับอันไทยนะอันภาษาไทยนะ เปิ้นออกอันเนี่ยเนี่ยเสียงอันเสียงโทปกติหน้านะก็หน้านะก็อันเนี่ยเนี่ยแม้กระทั่งเนตรเนี่ยเนี่ยเนตร เนตรยังเต้ากับหน้าเนี่ยเห็นไหมเนตรหน้ามันเสียงโทเต้ากันเนี่ยนะตึงเนตรตึงหน้าเห็นไหมเนตรหน้าเห็นไหม เสียงภาษาไทยมันออกเห็นไหม มันเต้ากันนะครับเห็นไหม เนี่ยแม้กระทั่งมันมีไม้โทมันก็ยังเนตรหน้า อัน แต่ยวนเชียงใหม่เปิ้นเนตรนะครับเนตรกับโทนั่นแหละ อันหน้านี่เป็นหน้า มันขึ้นแบบน้อยครับเนตรหน้า เนตรหน้า เห็นไหมมันจะสูงไหมอันนี้เปิ้นฮ้องว่าโทพิเศษหรือโทเมืองเห็นไหมของไตยวนเชียงใหม่นะ มันมีที่เดียวในโลกนะครับมันมีแล้วครับมันที่ไหน มาเซาะท่านไปเซาะด้วยมาเทโทพิเศษโทเมืองเนี่ย เอาละอันนี้แต่อันนั้น แต่ไตลือกับไตยองเปิ้นออกเสียงเอกนะครับนี่เนี่ยเปิ้นลงอ่านออกออกเสียงเอกเป็นเป็นนานะครับเป็นนานะเนตรก็เป็นเนตรนะครับเนตรนา เนี่ยเนี่ยมันเสียงอัน อันไตลือกับไตยองเออเห็นไหมอ่า มันเป็นอย่างนี้ไหมไตลือกับไตยองอ่ะมันเป็นอย่างนี้ด้วยกันมาไตลือกับไตยองนี่มันตี้เดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าอันคนยองน่ะ เปิ้นอยู่เมืองยองปูนอันอันอัน เมืองเจียงตุงมันอะไรมา เมืองเมืองยองก็เป็นเจ้าไตไตลือนั่นแหละครับเห็นไหมมันอัน อ่าอันเจ้าเก่าเวลาเปิดมาอยู่นี่ประมาณสองร้อยกว่าปีแล้วมันก็เลย เสียงมันอาจจะเพี้ยนเพี้ยนกันไปนิดๆนะครับแต่เปิ้นอันอันมาเผ่าพันธุ์เดียวกันนะไตลือนะครับ หน้าเนตรนานะเนตรนา เอาอันไต อ่า แต่ยวนเชียงใหม่เนตรหน้า นะครับอ่านภาษาไทยเนตรหน้า เอาละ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 เอาโทพิเศษโทเมืองนะครับเสียงตัวนี้วรรคที่สามเนี่ย ห้ามเอาเสียงอื่นมาใส่นะครับโอเคนะเอาวรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ โอเคนะมา อ่าลงเออเป็นเสียงสามัญโอเคมาได้ละได้ไปหนึ่งบาทโอ้กว่าจะได้หนึ่งบาทเลยมาเออเอาละอันต่อไปบาทที่สองเนาะบาทที่สองเนี่ยบาทที่สองเนี่ยก็คือบาทก้อมเข้าก้อมนะครับสาวรับเจ้ากี่เข้ามากองเบ้าเดี๋ยวกองกันจี้กันต้มกันจี้กันน้อยโอเคนะครับ สาวรับเจ้าเสียงตีนะครับมาแล้วเล่ายักตุกอ่าตุกเป็นเสียงตีตีสั้นเหมือนกันฮักตุกฮักตุกอ่าเต้ากันนะใครมาอ่าจะเอาสั้นก็ได้ยาวก็ได้นะครับเห็นไหม ใต้วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงสะอันอ่าจัตวานะครับโขงนะโขงเสียงจัตวาใช่ไหมอ่า อันวรรคที่สามนี่มันนั่นลงด้วยเสียงสมันครับ ดงนะดงโอเคนะครับอ่า อ่า วรรค อ่า วรรคที่สี่เนี่ยลงด้วยเสียง โทพิเศษโทเมืองเออก้า <laughs> ก้าโอเคนะได้ไปสองบาทแล้ว อาบาทที่สามนะครับบาทที่สามวรรคที่หนึ่งมันก็เหมือนเดียวกับวรรคที่หนึ่งบาทที่หนึ่งเนี่ยอันเดียวกันนะครับ คือลงได้สองเสียงนะครับอ่าลงได้เสียงสามัญก็ได้อันจัตวาก็ได้นะครับอ่าใจเออเป็นเสียงจัตวาครับเออโอเคนะครับมานี่เป็นเสียงสามัญ <laughs> โอเคได้สองเสียงนะครับ วรรคที่สองนี่ลงได้เสียงโทพิเศษโทเมืองครับหน้า หน้านะครับ อัน วรรคที่สามนี่ลงอันอันด้วยอันเสียงสามัญนะครับมามานะครับอ่าโอเคนะครับมา อันวรรคที่ อ่า วรรคที่สี่เนี่ยลงด้วยเสียงตีนะครับเห็นไหมสั้นก็ได้ยาวก็ได้ซ้ำเป็นเสียงตียาวหาได้เลยอันนี้คือฉันทลักษณ์นะครับ อ่าฉันทลักษณ์ของค่าวโบราณนะครับมันต้นเป็นอย่างนี้นะประกอบนเสียงไว้นะไม่ใช่เกี่ยวกันไปเลยนะครับเห็นไหมอ่าเอาละท่านโหฉันทลักษณ์แล้วก็ ท่านโหก็ว่าปนห้องว่าค่าวเนี่ยมันเพราะเหตุใดเห็นได้มันเป็นมาอย่างใดแล้วก็มันก็อย่างนี้นะครับ เปิ้นจะเอากำใต้ของแต่ละบาทแต่ละบาทไปโยงกับวรรคที่สองอันของบาทต่อไปนะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นที่ไปกุบาทกุบาทนะครับมันก็โยงกันไปเรื่อยๆนะครับโยงไปเรื่อยๆนะมันมีกี่บาทกี่บาทก็โยงไปได้นะให้มันยาวไปเลยนะก็ยาวเหมือนเชือกข้าวนะ <laughs> เอาครับเอาโอเคนะครับใต้กำใต้ของบาทที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหม ลงนะก็ลงนะเพื่อเอามา มาโยงกับโขงเนี่ยโยงก้องนะก้องกับอันกับอัน <laughs> ก็ถืออันสัมผัสด้วยสระนั่นแหละไอ้สระองสระองนั่นนะโขงโขงลงลงใช่ไหมเนี่ยไหมโอเคนะครับ กำใต้ของอันบาทที่สองเนี่ยก็ เปิ้นก็เอามาโยงกับหน้าเนี่ยเอามากองกับหน้าอันหน้าเนี่ยเห็นไหม กองกันกับหมายว่าสัมผัสสระสระอาสระอานะ <laughs> โอเคนะครับเห็นไหม กำใต้ของบาทที่สามเนี่ยซ้ำนะครับเปิ้นก็มา กองกับล้ำเห็นไหมล้ำกับอันของบาทที่หนึ่งวรรคที่สองของบาทที่หนึ่งของบทต่อไปนะครับเห็นไหมล้ำเห็นไหมโอเคนะครับเห็นไหม อ่ามันก็จะเป็นอีไปกู้ กู้บาทกู้บาทนะมันจนเอาจนหมดว่านะครับเฮ้ยแม่แม่อืม อัน อ่า มันเมินไปหน่อย <laughs> ไอ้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 เจือกข้าวนะเออมันก็เหลืออันเจือกปนหมองแล้วปนห้องข้าวอย่างเดียวไม่ได้ปัจจุบันนี้มันก็ห้องข้าวอย่างเดียวมันกลายเป็นข้าวนะอันนี้ข้าวเดียวนะโอเคนะครับ ท่านหูแล้วอันสัมผัสระหว่างบาทนะเปิ้นจะเอาสระไปโยงกันนะครับเห็นไหม <laughs> สระไปก้องกันนะครับเอาละทีนี้มันสัมผัสด้วยระหว่างวรรคเราเป็นยังไงกันครับเออเอาละเอาละเอาละมันมาเหมือนกับไอ้ระหว่างบาทนะครับระหว่างบาทแล้วเปิ้นเอา อันสระไปโกโยงกันครับอันนี้เอาเอาแต่ละวรรคแต่ละวรรคนะครับวรรคหนึ่งวรรคสองกันนะครับของแต่ละบาทเนี่ยเห็นไหม หลักการมันก็คือจัดเออมันนั่นอ่า เอาสัมผัสกันแบบเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับแม่แม่เนี่ยมันโอ้กันหูเรื่องนั่นน่ะเป็นเนื้อเรื่องนั่นแหละอ่าโอเคนะครับเห็นไหม มันบ่เหมือนระหว่างบาทนะครับระหว่างบาทเพราะสระก้องกันนะครับเห็นไหมระหว่างวรรคนี่มันจะเน้นเป็นกำมูที่มันต่อเนื่องกันนะครับเออมัน อ่าคือมันได้ใจความกันนะเห็นไหมแต่ถ้ามันมันปุกสัมผัสสระกันได้หรอ <laughs> ก็ดีไปนะก็เออก็มันได้ก็ดีนะก็บ่ได้บ่เป็นหยังไงอย่างเช่นเห็นไหม ภาษาละนีปะขวาน <laughs> ปะขวานมันจะมีสระอีสระอีแถวนี้แล้วนะเห็นไหมเห็นยังครับแม่แม่เปิ้นมาเปิ้นมาเนี่ยมาเนี่ยเน่นะแม่ อันนี้นะแล้วเล่ายากตุกเมื่ออยู่ <laughs> เมื่ออยู่ตุกเมื่ออยู่เห็นไหม มันมีสระอุกสระอุกอยู่แถวนี้เลยเห็นไหมเนี่ยโอเคนะ เมื่ออยู่แขวงคูไม่ไหมเนี่ยโอเคนะมาโอเคนะอ่านต่อไปอ่านวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองของบาทที่สามแล้ว แม่บอกกึดใจจักได้ หันหน้า <laughs> เนี่ยไหมมันจักได้หันหน้าพอดีมันมันมันมาปุกสัมผัสไอ้ได้นี่บ่ได้นะมันเป็น มัน มันมาปุกสัมผัสกันได้บ่ได้นะสลายสลายเนี่ยเออโอเคนะพวกก็ไปเจนเน่นะมันเนื้อเรื่องมันปาไปอย่างนั้นโอเคนะก็เห็นไหมเอาละ <laughs> ท่านก็รู้แล้วครับเห็นไหม การเน้นสัมผัสระหว่างบาทอ่าวรรคหนึ่งวรรคสองเนี่ยท่านเน้นมันการสัมผัสแบบมัน เนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ <laughs> ถ้ามันพุกสัมผัสสระอย่างนี้ได้ก็ดีไปนะครับโอเคนะครับอ่าต่อไปวรรค ที่สองในวรรคที่สามนะครับ วรรคที่สองในวรรคสามนี่เปิ้นบอกว่าวรรคที่สามเนี่ยสามตัวเลี้ยว <laughs> สามตัวเลี้ยวมันจะตัวเลี้ยวมาหาฮักเนี่ยไหม หน้าเลี้ยวมาหาฮักเนี่ยเห็นไหม <laughs> อ่าเปิ้นบอกว่าอันใต้วรรคที่สามเนี่ยมันจะต้องลงเสียงโทพิเศษโทเมืองกับหน้า ฮักเห็นไหมบางคนเนี่ยเปิ้นบอกว่าโทพิเศษโทเมืองบางคนพ่อครูทั้งหลายเลยก็ยัง แหกกระแตกเอาอันเสียงตีตายมาใส่ตัวนี้นะเนี่ยอันอย่างอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่า น้อมวันตาท่านที่เคารพ <laughs> ขอน้อมนบท่านที่ทั้งหลาย <laughs> อบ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 มาใส่กันใช่ไหมมันมันมันมาใจใช่ไหมไม่ใช่ป้าขวานลูกฮักเอออันมาอย่าง กันนักปังลงมังลง <laughs> มันไม่ใช่อะไรมามันมันลงเสียงตีตายมันได้ตรงนี้มันเอื้อนมันได้นะครับเห็นไหม <laughs> อันหน้านี่มันได้นะครับเนตรหน้า ปังลงเนี่ยมันมันมันเอื้อนได้นะครับแต่ถ้ามันหักนี่มันหักมันไปไม่ได้ครับมันมันไปไม่ได้เพราะนั้นเปิ้นกำหนดมาตั้งแต่โบราณแล้ว อันเปิ้นเปิ้นเป็นข้าวจ้อยแล้วก็เห็นไหม เออมันเป็นข้าวจ้อยข้าวซอตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับเห็นไหมอันเปิ้นบอกว่าลงเลยเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> โอเคนะครับเห็นไหมอันนี้จะเลียวแบบสระก็ได้นะครับเลียวแบบอันเรื่องก็ได้นะอันนี้เป็นเหลียวแบบเนื้อเรื่องนะครับโอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทก้อมนี่แหละครับเห็นไหมอันนี้สามตัวเลี้ยวนะครับอันนี้ <laughs> พอดีมันเป็นสี่กำเห็นไหมอันนี้เน้นนะครับเน้นอันอันเน้นให้มันเหลียวแบบสระนะครับ <laughs> เหลียวมาหาใต้วรรคที่สองเนี่ยดงดงเห็นไหมเหลียวมาหาโค้งเนี่ยเห็นไหม อันนี้เน้นนะครับมันมาเหมือนกับไอ้วรรคที่หนึ่งวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งในบาทที่สามนะครับเห็นไหม มันมีที่เดียวนะวรรคก้อมบาทก้อมเนี่ยนะวรรคที่สองวรรคสามของบาทก้อมเนี่ยเน้นนะครับวรรคที่สามเนี่ยเน้นเหลียวมาหาแบบสระนะครับเห็นไหม แต่ก็ยังว่ามันก็ต้องมีข้อยกเว้นอีก <laughs> คำว่าดงนี่มันเป็นอันเสียงอันอื่นๆเนี่ยเป็นดง <laughs> เป็นดงเออเอาล่ะ <laughs> อันดงกับดงนะมันอยู่ที่นี่มันได้ละ เพราะว่าวรรคที่สามของบาทก้อมเนี่ยมันบอกกำหนดเลยบอกว่าเป็นเสียงสามัญ <laughs> เอาละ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 จะต้องเอาดงกับดงนั่นมาไปไว้ทางหน้าหมดแล้วก็ลงอันอันฮาวนี่ก็ยังได้ไหมเนี่ยเสียง เสียงสามัญอ่ะเห็นไหมเออจะลงอันยังก็ได้เห็นไหมอืม อ่า จะลงเสียอันคำใดก็ได้ที่มันเป็นเสียงสามัญนะ <laughs> มันท้ายวรรคที่สามนะแล้วก็แต่งเป็นหัวโยงไว้นะไงมามันก็ อธิบายไปหลายครั้งของโยงทั้งกับไปพูนพูนก่อนนะครับเออโอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามของอันอัน บาทที่สามเนี่ยอันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกับอันวรรควรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ย <laughs> จะเลียวแบบสระก็ได้เออเลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้พอดีพอดีมาเลียวมาหาหน้าเนี่ยเออเลียวแบบสระได้ไหม <laughs> อ่าเห็นไหม ถึงแม้บ่ต้องเอามาก็ได้นะบ่เป็นนั่นนะเห็นไหม จักได้หาหน้า ปอกปิกคืนไขว้ซ้ำอีกก็ยังได้นะครับปิกคืนไขว้ ซ้ำอีกก็ยังได้นะครับมันบ่ต้องเอามาเนี่ยก็ได้ไหม <laughs> แต่มันปิกคืนมาไขว้ซ้ำอีกมันก็มามันก็มันก็แน่นหน่อยนะ <laughs> โอเคนะครับ คือเหลียวได้สองอย่างนะครับอันนี้เหลียวแบบสระนะครับ <laughs> จะเหลียวแบบคืนนี่ก็ยังได้นะให้มันเป็นเสียงสามัญนะ <laughs> โอเคนะครับ ท่านก็ไปพิจารณากันนะเวลาเขียนข้าวเอามันม่วนว่านะ <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สามและวรรคที่สี่นะครับเห็นไหมอ่าวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งเนี่ยและบาทที่สามเนี่ยอ่า เมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยสมัยหงพิมพ์ป้เลี้ยงเมืองใจนะครับเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับอ่าเห็นไหม เปิ้นถือว่า ไอ้สองตัวหลังเนี่ยอ่ามันอาจจะมาสัมผัสกับสามตัวหน้านี่ได้ไหมเนี่ยหรือสี่ตัวหน้าเนี่ยแม่เนี่ยสองตัวหลังสามตัวหน้าเนี่ย สัมผัสกันด้วยสระอ่าสัมผัสกันด้วยอันอักษรเออโอเควันนี้มันไม่ได้สัมผัสกันมาได้ก็เป็นอย่างละโอเคนะไงมาบอกให้ฮู้เลยว่าเมื่อร้อยปีที่แล้วว่าเดี๋ยววรรคเดียวกันเด้อ <laughs> ปัจจุบันนี้เป็นแยกกันเป็นสองวรรคสองวรรคนะครับเห็นไหมอ่าเห็นไหมเพราะว่าอันวรรคที่สามกับบาทที่หนึ่งเนี่ย เปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นแล้วก็มันบอกว่า <laughs> ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> ไอ้วรรคที่สามกับบาทที่สามเนี่ยไหม เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็แม่มันเป็นยังไงมันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับเออโอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทก้อมเนี่ยนะครับเห็นไหมอันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันตั้งหน้าไปวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยอันเดียวกันเนี่ยเห็นไหม จะขึ้นเน้นเป็นสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่ไปก่อนใช่ไหมนั่นแหละแต่สมมติ โทษทีครับ ถ้ามันสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องอันอันแบบสระได้หรอกก็ดีนะครับมันบ่เนี่ยดงก็ผีดิบแกน <laughs> มันต้องสัมผัสกันใช่ไหมเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่โอเคนะครับ เอาละท่านก็หูแล้วนะครับสัมผัสนอกสัมผัสในฉันตลักษณ์เป็นอย่างไรเอออันอย่างหูมาหมดแล้วนะไงมาเอาละ แต่อัน ข่าวโบราณเปิ้นยังบ่ปอได้นะครับ เปิ้นจะเน้นอยู่นะเน้นอยู่แถมสามสี่อย่างนะครับมาเน้นเพื่อมันม่วนนะเออเพื่อค่าวมันอ่านแล้วมันมื่นปากไหลก็ไปลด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 หรือจ้อยก็ไปลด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 เอวกันนะครับเห็นไหม ก็คืออย่างนี้นะครับเห็นไหมเปิ้นจะเน้นอยู่สามสี่อย่างอันแรกก็คือเอกทรงนะเปิ้นจะเน้นเอกทรงนะครับ เปิ้นหันนั่นเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้ไหม เสียงโทอยู่ที่ไหนไม่ได้นะเนี่ยเปิ้นจะเน้นเอกทรงเข้าไปใส่นะครับเห็นไหมเอกทรง อันเอกทรงนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม่เอกเสียงเอกนะครับอันไม่เอกเสียงโทไม่เอกเสียงเอกกันอยู่นั่นนะมันอยู่เนี่ยมั้ย ป้าเนี่ยไม่เอกเสียงเอกมั้ยไม่เอกเสียงโทเล่าใช่ไหมเล่าใช่ไหมอ่าเล่าโอเคนะครับเห็นไหม อันเสียงเอกนะครับเสียงเอกเออชอบเสียงเอกเรา อ่า เสียงเอกเสียงเอกก็ช่างอย่างเช่นแอบแบบเนี่ยนะแบบอยู่แอบแบบนะที่มันมันมีไม้นะกันไหม อันเสียงโทอย่างเช่นกับลูกเนตรเนี่ยโอเคนะไหมอันนี้เสียงโทไหมอันนี้ก็คือเอกทรงนะครับ อันต่อไปอันที่สองก็คือเน้นนะมันเป็นอัน อักษรกู้นะครับ กำที่มันเป็นอักษรกู้สองตัวติดกันอย่างแค่น้ำเนตรเนี่ยนะเนตรหน้าอย่างนั้นน้อยๆโอเคนะกันไหมอ่าแขวงโค้งเนี่ยโอเคนะกันมา อันอันอันที่สามนั่นก็คือกำที่มันเป็นสระกู้นะครับอ่าสระกู้อ่าที่มันติดกันนะครับเห็นไหมอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหม พระสะเห็นไหมพระสะเห็นไหมสระอากับสระอาพระสะเห็นไหมพระสะลันนี อ่าแล้วมันมันข้าวมันมื่นมันมื่นปากมันไปลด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 โอเคนะครับ อันที่สี่เนี่ยกำซ้ำม่วนนะครับเออวันนี้มันบ่มีก็บ่เป็นอย่างมันเมินใส่ไม้พ่องมาแต่ว่ามันซื่นก็มีนะแต่ว่าก็มีนะเห็นไหม เน้นมาใส่พ่องอ่ะอย่างเช่นอันอ่าไปปูนไปแพ้อ่าบ่ อันอ่าบ่ นั่นบ่นี่บ่อย่างอ่ะบ่ไปบ่มา โอเคนะก็เห็นไหมอ่าก็เน้น มันซ้ำนะซ้ำแล้วมันม่วนโอเคนะครับอืมต่อเอามาไล่ก่อนนะครับ อันนี้มาพระสะพระกับสะเนี่ยมา มันสระอะสระอะด้วยกันนะก็มาหามา มันเป็นสระกู้นะครับพระสะลันนีอ่า สะลันนีมาอันนี้สระกู้นะครับเห็นไหม ปากวานลูกฮักฮักมันเสียงตีครับเห็นไหม อันลูกเนี่ยมันเป็นเสียงโทนะครับแม่ลูกเนี่ยนี่ลูกนะครับลูกเสียงโทนะครับมันต้องมีไม้มันก็ลูกเสียงโทแล้วเห็นไหม อ่า ลูกก็เสียงโทและส่งตีเนี่ยฮักลูกฮักน้ำเนตรนะครับน้ำเนตรมันเป็นนอนอนะครับน้ำเนตรนะ อันเป็นนอนอนะครับนอนอนะครับเป็นอักษรกู้นะครับแล้วก็หน้าเห็นไหมหน้ามันเสียงโทพิเศษแล้วพวกเอาเนตรเนี่ยเนตรเนี่ยเนตรนะก็ เนตรมันเป็นอันเสียงโทนะครับเห็นไหมเนตรมันเป็นเสียงโทก็โทเป็นเอกทรงนะครับเนตรหน้า เอกทรงนะครับแถมบ่ป้อมเป็นนอนอใช่ไหมอันเนี้ยนอนอมีมีสองกู้ใช่ไหมแล้วก็มีเนตรหน้าแถม แถมกู้หนึ่งเห็นไหมเอกทรงเห็นไหมเห็นไหมปังลงปังลงแล้วก็เห็นไหมโอเคนะครับลงใต้วรรค ที่สามเห็นไหม แล้วเล่ายากตุกอ่าตุกนี่มัน เสียงตีเนาะอันพวกเอายากเห็นไหมยากเล่ายากเล่าเนี่ยมันเต้ากันนะเสียงโทเต้ากันเห็นไหมยากกับเล่า โอเคนะอันนี้ก็คืออ่า ยากนะครับยากยากยากกับเล่านี่มันเป็นเสียงตีทั้งคู่นะครับมาส่ง อันอันส่งอันอันส่งอันนะส่งอัน ส่งตุ๊กนี่นะก็ไหมเอกส่งนะแถวว่าเป็นมันอันตั้งหน้ามันเป็นลอลอแล้วเล่า แล้วเล่าใช่ไหมโอเคนะครับได้ตั้งหลายลายไหม ได้แล้วเล่าอักษรกู้นะครับ แล้วก็ยากตุ๊กมันเป็นเอกทรงนะครับแล้วก็เล่าตุ๊กแล้วก็มันเป็นเอกทรงทั้งสองตัวใช่ไหมมันโอ้ปนกันนักนะเอาใส่นักๆเราเหมือนจะม่วนไปเองนะครับนะ เมื่ออยู่แขวงโขงนะแขวงกับโขงมันเป็นขอขออักษรกู้นะครับเห็นไหมอักษรกู้ที่ป่าฮาวดง ป่ากับฮาวนี่มันเป็นอันการสัมผัสเลือนเลือนนั่นก็ป่าก็ฮาวนะป่าฮาว อันมันสระอาสระอามกันละเพียงแต่ฮาวนะมีอันตัวสะกดก็ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นอันประเดี๋ยวนี้เขาหมูหมูจักละเรื่องอัน อ่าอันสัมผัสเรือนอ่ะป้าฮาวนะครับอักษรเรือนนะครับฮาวดงอักษรอันเนี้ยเป็นเป็นอักษร อ่าเป็นสระกู้นะครับสระอาสระอาทั้งกู้นะครับ ผีดิบแก่นก้าก้ามันเสียงโทพิเศษใช่ไหมอ่าแก่นนี่มันเป็นอัน อัน ไม่เอกเสียงเอกเนาะแม่แม่แก่นไม่เอกเสียงเอกเนาะแก่นก้าแก่นแก่นส่งก้าแถมบ่ไปบ่มันเป็นกอกออักษรกู้เนี่ยแม่โอเคแล้ว แม่บอกกึดใจนะนะกึดใช่ไหมแม้กระทั่งอยู่ทางอันตัวที่สามเนี่ยกึดใช่ไหมกึดอ่า เปิ้นก็เอาบ่อกับแม่นะบ่อนี่เป็นแม่เอกเสียงเอกนะ แม่เป็นแม่เอกเสียงโทนะตึงบ่อตึงแม่นะทรงกึดนะแม่โอเคนะก็แม่เนี่ยเห็นไหม ปัญหาเอกทรงเข้าไปแล้วมันม่วนนะก็มาข้าวอ่ะเอามันม่วนก็คือมันมื่นปากแม่บอกกึดใจเนี่ยมันมันกว่าจะไปเสียงตีแล้วมันมันเอาเอกมันนำไปก่อนแล้วมันมันม่วนนะครับแม่บอกกึดใจ จักได้หันหน้าหน้า หน้ามันอันอันเสียงโทพิเศษใช่ไหมอ่ามันมันมีเอกส่งพวกเอาหันเนี่ยหันเนี่ยมันเป็นจัตวานะเป็นหอหอใช่ไหมเนี่ย เออก็เอาล่อมก้อมแก้มไปได้หันหน้าเป็นอักษรกู้เป็นเออไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีนะ โทษทีไม่ใช่ไม่ใช่อักษรกู้นะครับ ไม่ได้หันหน้านะครับไม่ได้หันหน้าโอเคนะครับ ปิกคืนมาปิกคืนมา ไขว้ ซ้ำอ่าซ้ำนี่มันเสียงตีไหมไขว้ไขว้นี่มันเป็นอันไม่เอกเสียงโทนะครับไม่เอกเสียงโทนะครับโอเคนะครับ ไม่เอกเสียงโทนะครับแม่เสียงไม่เอกเสียงโทส่งซ้ำเนี่ยไขว้ซ้ำ มันมันอกเอาเอกส่งใส่ก่อนแล้วมันลงเสียงตีแล้วมันม่วนนะครับเอาละเอาละท่านหันแล้วนะครับเห็นไหม อ่าเนี่ยเนี่ยคือลูกเล่นของเขียนการเขียนค่าวของอันโบราณพูดเป็นอยู่อีนะก็เห็นไหมครับ วันนี้เรามาเล่าอัน ค่าวต่อแล้วนะครับโอ้ลูกอัน พญาปลาพระก็ห้ามให้ไปนักแกแล้วโอเคแล้ววันนี้แม่เพิ่นจะเอาบ้องแล้วครับ พระสัน พระสะลันพระสะลันนีไม่ใช่ละนะครับพระพระสะ ลันนี ป้าขวัญลูกฮักเออ น้ำเนตรหน้าปังลงโอ้น้ำตาไหลลงปึ๊กปึ๊ก แล้วเล่า ยากตก เมื่ออยู่แขวงโค ง ที่ป่าหาวดง ผีดิบ แก่นกลาง แม่บอกกึดใจ จักได้หัน หน้า ปิกคืนมาไขว่ซ้ำเพราะไก่เมืองคน หลายโยโยดลำ จนกินบ่ต้ม พุนจ้า กันเขาได้จีน ปะ จังมังสา ปากันเอามาที่หิมตูบน้อย ลูกหลานเล่นเขา นั่งยายเป็น ถอย กินแดงแดงเจือนั้น เหมือนสุนัขขา ปากันกาบกัน โศบซากอัน งัวควาย ส่วนตั๋วแม่นี้ อดกลั้นเกียบต๋าย เต้าผ่อดอมดาย กิ๋นกับบ่ได้ ต๋ายก็บ่ต๋าย ฮ่ำฮนฮ้องไห้ บ่มีไฟฟืนตี้นั้น บ่มีไฟฟืนตี้นั้นแลนายเฮย ครับ <laughs> แม่เปิ้นก็เล่า <laughs> อันตุ๊กข์หื้อฟังแล้วว่าอยู่กั๋นอย่างใดนะ ก็ <laughs> เอาละ อันต่อไป อันต่อหน้าก็ยัง ก็ยาวอยู่นะ <laughs> ก็ยังจะม่วนอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เฮาก็ก้อยเล่ากั๋นไปนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ